นะโอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้อาจจะมาทำ Black White กันแบบเริ่มจากศูนย์เลยแล้วกันนะครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมได้ผ่านส่วนของ Playlist Poke Saga นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่วยกัน ก็สืบเนื่องมาจากนะครับ ผมเพิ่งจะทำ Kyurem ยูโนวา Master ไป ก็อยากจะทำทีม Black White ด้วยนะครับ ก็ต้องเริ่มจากศูนย์เลยนะครับ ก็เรามาดูเงื่อนไขการทำ Black White ก่อน อย่าเริ่มจากการอธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกันนะฮะ พอดีว่ามันมีกิจกรรมมาพอดีนะครับ ก็แน่นอนครับสำหรับ อ่า Black White นะครับ เรามาดูกิจกรรมอยู่ข้างล่างสุดเลยนะครับ นี่ สิ่งที่คุณจะต้องทำ Black White สิ่งที่คุณต้องมีเลยก็คือนี่ครับ คุณจะต้องมีอ่า Kyurem นะครับเซคลอมนะครับ ดี เอ็น เอ หนึ่งร้อยห้าสิบ คุณก็จะแลกเป็น Black มาให้ได้ครับ Black Kyurem เนาะ แล้วก็มี Kyurem Reshiram ดี เอ็น เอ หนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็จะได้เป็น White มา พอเราได้มาปุ๊บ เสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำต่อเลยก็คือต้องทำ Master เนาะ ต้องทำ Master เงื่อนไขการทำ Master นะครับ ก็จะต้องมี โปเกมอนร่างแฟต แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราต้องมีเลยก็คือ ดี เอ็น เอ เนาะ ซึ่งว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ ดี เอ็น เอ มันจะได้จากการเข้าแข่ง ไม่ใช่เข้าแข่งดิ เข้าเชียร์พันธไมตรีนะครับ ประมาณช่วงวันที่ ยี่สิบ กว่าๆของแต่ละเดือนเนาะ คราวนี้เนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรอก เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันจะหมดแล้วนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้หนังสือกาดอนนะครับ ในการแลกช่วยนะ ซึ่งนะครับวิธีการแลกเนี่ยก็ หนังสือกาดอน สิบ ชิ้นเนาะ จะใช้ทั้งหมด เท่าไหร่ หกร้อย นะ หกร้อย เนี่ย หกร้อย หนังสือกาดอนจะได้ ดี เอ็น เอ ทั้งหมด สามร้อย ชิ้น ซึ่งเพียงพอกับการแลกทั้ง Black ทั้ง White ซึ่ง เดี๋ยวผมก็จะแลกไว้เลยนะครับ ก็แลกไปเลยเนาะ หกร้อย ชิ้นใช่ไหม อ่ะ แลกไปเลย มันต้องแลกครับ เฮ้ย แต่จริงผมไม่ต้องแลกถึง หกร้อย ก็ได้นี่ ผมมีอยู่ สิบแปด เนาะ ก็แลกไป ห้าสิบเจ็ด ครั้ง ห้าสิบเจ็ด ครั้งน่าพอมั้ง แลกไปเลย ห้าสิบเจ็ด ครั้งนะ ใช่ป่าวะ ใช่ดิ ห้าสิบเจ็ด ครั้ง เดี๋ยวขอดู ห้าสิบห้า ก่อน มี สองเก้าสาม ยังไม่ถึง สองเก้าแปด เนี่ย ห้าสิบเจ็ด ครั้งพอดีเนี่ย มีอยู่ สอง สามร้อยสาม ชิ้น ซึ่งก็จะเพียงพอกับการแลก ทั้ง Black ทั้ง White เนาะ อันนี้สิ่งที่เราต้องมี ส่วนอาวุธเดี๋ยวเราค่อยคุยกันที่หลังนะครับ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ Master นะครับ เราก็ต้องแลกไว้นะครับ สติกเกอร์ Master เนี่ย ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย หนังสือกาดอนนะครับ ห้าร้อย หนังสือกาดอนก็ได้สติกเกอร์ทั้ง Black แล้วก็ White รวมกันเป็น หนึ่งพัน ซึ่งตรงนี้นะครับ เราก็ต้องแลกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแลกไว้ เอาแลก Black ไปก่อนแล้วกันนะ แลกแบ็คไปก่อน เอาแบบ คลิปเดียวจบไปเลยแล้วกันเนาะ ไม่ต้องทำแยกทีละตัวเสียเวลา มันไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ คือทรัพยากรมันเหลือพอดี นะครับ คือจริงๆวางแผนไว้แล้วว่าจะทำแบ็คไวท์ด้วยนะครับ แล้วกิจมันมาก่อนกำหนดมันมาเร็ว คือเพิ่งจะคุยกันอยู่นะครับ น้องๆก็เพิ่งจะถามกันมาว่าเมื่อไหร่แบ็คไวท์จะมา ผมก็บอกปีนึงมันมาสองครั้ง แต่ผมจำไม่ได้ว่ารอบที่แล้วมันมาแต่เดือนไหน ก็เลยให้คำตอบไม่ได้ อ้าวแม่งมาพอดีนะครับ ตอนแรกคาดหวังว่าจะเป็นกิจอะไรวะ กิจเทพหลุดแม่งไม่มาครับ แต่แม่งมีแบ็คไวท์มาแทน อ่ะ ก็ได้มาแล้วนะครับ ส่วนอาวุธเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับ ตรงนี้ เนาะคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ลำดับถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราอ่ะได้เราได้มาแล้วเนาะ เราได้แบ็คกับไวท์มานะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อให้เราเข้าไปที่ร้านค้าถุงรางวัลนะครับ อ่า มันจะมีโปเกมอนให้เราให้เราขายเนาะ ให้มาขายกับเราไม่ใช่ไม่ให้มาขาย โอเค ตอนนี้เนี่ยนะครับ เราก็ต้องใช้เพชรแล้วนะครับ หนังสือการ์ดอนหมดไปแล้วนะ หน้าที่ของหนังสือการ์ดอนเมื่อกี้คือไม่ไม่ไม่ต้องซื้ออะไรแล้วนะครับ ก็ครบสมบูรณ์แล้วนะครับ คราวนี้สิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือเราจะต้องมีคิวเลม ซึ่งผมเองเนี่ยผมไม่มีคิวเลมนะครับ แต่จริงๆคิวเลมเนี่ยสามารถหาจับได้นะครับ ในเขตจับ แต่ผมไม่มีเวลามาหาแล้วไง จะรีบทำเนาะ ส่วน อ่าเซคครอมกับเลซิลัมเนี่ยรู้สึกว่าผมจะมีเศษชิปอยู่นะ ถ้าจะไม่ผิด ขอเช็คก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอรวมหน่อยนะ แป๊บเดียว ไคโอก้ารวมแล้วนี่ครับ มีอย่างละสิบแปดชิ้นเนาะ อย่างละสิบแปดชิ้น สิบแปดชิ้น อย่างละสิบแปดชิ้น เราก็ไม่ต้องซื้อเยอะเนาะ เราก็ซื้อแค่ หักไปสิบเนาะ ประมาณนี้ เราก็เข้าไปซื้อ คิวเลมก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ก็อย่างคิวเลมเนี่ย เขาก็ขายอยู่ที่ห้าร้อยเพชรนะครับ ได้สิบชิ้น มันใช้สองตัว เราก็ต้องแลกไว้ทั้งหมดห้าสี่สิบสองหมื่น เราก็ต้องเสียไปสองหมื่นเพชรนะฮะ อ่ะ เราก็ต้องแลกไว้เลยเนาะตรงนี้ ถามว่าทำไมผมต้องแลกวันนี้ เพราะว่าวันนี้คือวันสุดท้ายนะครับ ไม่ทันแล้ว ต้องแลกเลย ถ้าคุณอยากจะทำนะ เพราะว่ากิจกรรมร้านถุงรางวัลนะครับ มันจะรีทุกสองวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์จะเป็นอีก อีกถุงรางวัลหนึ่ง ซึ่งถ้าไม่ทันตรงนี้คือจบนะฮะ เราก็ต้องแลก คิวเลมไว้ก่อน อ่ะหนึ่ง แต่เราแลกไม่ถึง เราแลกถึง เราต้องแลกถึงสองหมื่นเลย แลกไป ห้าสี่ยี่สิบ ทีละห้าร้อย สี่สิบครั้ง ห้าสี่ยี่สิบ ใส่ศูนย์สามตัวก็สองหมื่น โอเค ผมคูณถูกนะ ไม่ใช่ผมคูณผิด ก็มี มี มีเพชรอยู่ห้าแสนนะครับ เสียดายเนาะ มันช่วงนี้คือตัวเกมมันฉลาดตรงที่ว่ามันไม่ยอมมีกิจกรรมสะสมใช้เพชร ถ้าเกิดสะสมใช้เพชรข้ามเซิร์ฟนี่คือแบบแข่งได้สบายเลยนะ เพราะว่าผมก็ใช้เต็มที่เหมือนกัน มันฉลาดมากเลยที่มันไม่เอากิจกรรมนี้มาอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นผมก็จะได้เยอะเลยนะครับ เราก็แลกของเราไปเรื่อย ก็ทำให้ดูเลยนะวิธีทำนะครับทำตามๆกันมานะ ลองคำนวณทรัพยากรดูครับว่าเราสามารถทำได้แค่ Black หรือทำได้แค่ White หรือทำได้ทั้งคู่ ถ้าใครมี Kyurem อยู่แล้วก็ไม่ต้องมาซื้อเหมือนผมไง ผมบอกแล้วว่า Kyurem มันหาจับได้ แต่มันผมไม่ได้จับไว้เข้าใจปะ ผมก็ต้องใช้เพชรมาซื้อครับ ก็คือใช้เพชรนั่นแหละ ใช้เพชรแก้ไขปัญหา เออจบนั่นแหละ อ่ะซื้อไม่ได้แล้วครับหมดนะครับ ต่อมาเซคคอมกับเรซิลัมเราก็ต้องซื้อเหมือนกัน เซคคอมกับเรซิลัมเนี่ยจะซื้อแค่ ตัวละ สองหมื่น นะครับ แต่เราจะไม่เสียถึง สองหมื่น ครับ เราจะเสียแค่ อ่า เก้าพันห้าร้อย นะครับ เก้าพันห้าร้อย เราจะซื้อแค่ สิบเก้า ครั้ง เพราะเรามีสติ๊ก เรามีเศษชิปของเราอยู่แล้ว เราก็จะซื้อของเราไว้ สิบเก้า ครั้ง สิบเก้า ครั้ง เราก็ซื้อทิ้งไว้เลยนะ แต่คลิปนี้อาจจะไม่ได้ทำ master นะครับ เดี๋ยวผมจะทำ master ให้ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าผมจะต้องทำแฟลตก่อน ผมจะเรียกมันออกมาก่อนแล้วกัน นะครับ คือผมจะบอกว่า Black Black ยูโนวาถ้า Kyurem กับ Black Kyurem อ่ะไม่มาร์ทอ่ะ มันก็ไม่ให้ buff อะไรมากมายนะครับ แทบจะไม่ให้เลย แต่ว่าแลกให้ดูก่อนนะครับ มันต้องทำทีละขั้นตอนให้เห็น เพราะน้องๆบางคนอ่ะก็ไม่เข้าใจครับ คือต้องทำให้เห็นเป็นขั้นตอนขั้นตอนเลยอ่ะ เราก็ต้องทำแบบนี้ครับ คลิปอาจจะ slow life นิดนึง แต่ ผมว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์ต่อคนที่เข้ามาเล่นใหม่นะ มันเป็นการคำนวณแล้วว่าเฮ้ยเราต้องใช้อะไรเท่าไหร่ อย่างเซคคอมกับเรซิลัมเนี่ย มันก็มีวิธีหาเหมือนกันก็คือใช้เศษชิป สองพัน กลับไปตีกิลนะครับหรือมาซื้อที่ร้านค้า นะครับ จริงๆผมมีคลิปวิธีการหาสามตัวนี้แบบละเอียดแล้วนะ อยู่ในคลิปในช่อง แต่วันนี้คือผมต้องการทำในกิจกรรมให้หมดให้จบภายใน สิบยี่สิบ นาทีเนี่ย ผมต้องการแค่นี้นะครับ ผมไม่ต้องการยืดเยื้ออ่ะสำหรับร้านค้าก็ไม่มีประโยชน์แล้วครับ ผมจัดการครบเรียบร้อย เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็คือเราต้องไปที่ชิป แล้วเราก็ ไปเรียกมันออกมานะครับ เราก็ไปเรียกมันออกมาก่อน มันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้ ต้องเลื่อนดูหาดูเหมือนกัน เนี่ย Kyurem นะครับ เราจะเรียก Kyurem ออกมาสองตัว ไม่ต้องสนใจนิสัยเลย เรียกมาหนึ่งตัว เรียกมาดึง เห็นไหมครับ เอ้ย Kyurem เว้ย แล้วก็เรียกมาอีกตัวหนึ่ง เอ้ย อ้าว อ๋อ มันให้เรียกได้แค่วันละครั้งเหรอ ใช่ป่ะ ถ้าเกิดเราเอาไปเก็บได้ไหม อ๋อ มันให้แลกได้แค่วันละครั้งเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ค่อยไปเรียกพรุ่งนี้นะครับ ไม่เป็นไร เราแลกไว้ก่อนนะฮะ ส่วนเซคคอมกับเรซิลัม อ่ะ เนี่ยมันเกินมาแปด เราก็เลือกไปก่อน เรซิลัมออกมา ปึ้ง เรียบร้อย หนึ่งตัว โอเค ตัวนี้ก็ เรียกได้เช่นกันครับเซครอมอุ้มเรียบร้อย ก็ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่ะตอนนี้ก็มีโปเกมอนอยู่ข้างนอกแล้ว อ่ะสิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะครับ นั่นก็คือการเข้าไปที่กิจปฏิหาร เราก็ลากหา โปเกมอนที่เราจะทำเราก็เลือกมาอยู่ข้างล่างเลยนะครับ นี่ไง เราจะทำสมมุติเราจะทำ Black ก่อนใช่ไหม เราจะทำ Black ก่อน เราก็ เลือกไปที่ตรงนี้ แล้วก็ add ไปหนึ่งตัว add ไปหนึ่งตัว แล้วเราก็แลก Black มาเลย เรียบร้อยนะ ได้ Black หนึ่งตัวแล้วครับ Black Kyurem ส่วน White Kyurem นะครับ ก็ต้องรอวันพรุ่งนะ วันพรุ่ง เพราะว่าตัวนี้ไม่มี ตัวนี้มีอยู่นะฮะ ตัวนี้ก็มีนะครับ ก็รอวันพรุ่ง เราก็ไปดึง Kyurem มา แล้วเราก็มาเรียกเหมือนเดิมไปแหละนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ อ่า โอ้เราจะซื้ออาวุธกันไว้สักหน่อยไหมอาวุธเนี่ยมันจะใช้ ถ้าจะไม่ผิดเท่าที่ผมคำนวณนะ หกร้อยสี่สิบ เพชรนะครับ เอ้ยหกร้อยสี่สิบ หนังสือการ์ดอน คุณจะได้เป็นอาวุธบวกแปดของทั้งสองตัวนะครับ ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวผมก็คุยกันทีหนึ่งนะครับ อ่า ตรงนี้ อ่า พอเสร็จปุ๊บนะฮะ เรียบร้อยเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ อีกวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะอัดคลิปตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็อีกวันรุ่งขึ้นผมก็จะมาเรียก Kyurem ต่อ แล้วผมก็จะเอามารวมกับเซครอมนะฮะ แล้วก็เรียก Black ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ่ะโอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวผมมา เปิดอีกตัวหนึ่งนะครับ เอแล้ววะ ไอ Kyurem อ่ะ มันให้เปิดได้วันละหนึ่งตัวนะครับ แต่ถ้ามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำนะครับ ก็จบภายในตั้งแต่วันแรกอะนะฮะ แต่ผมขี้เกียจไปจับนะฮะ อ่ะไม่ต้องสนใจนิสัยนะครับ เรียกแม่งเลย โอ้ดังเต็มอีก นะโอเค มา นะเราก็ได้เจ้า Kyurem มาอีกหนึ่งตัวใช่ไหม ก็ทำเหมือนรอบแรกเลยนะครับ ก็ไม่ได้ปฏิหารเหมือนเดิม เมื่อวานมันบวกอะไรไปแล้ว บวกไอ เมื่อวานเอาแบ็คหรือเอาไว้มาวะ ดูก่อน จำไม่ได้อย่าหยิบมาผิดอีก เมื่อวานมีแบล็กนะ วันนี้ก็หยิบไว้นะครับ ไว้คิวเลม หาเลยหาเลยครับ ส่วนร่าง master ไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ก็แค่ ซื้อสติ๊กเกอร์อะไรไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ อ๋อ แลกไปแล้ว มันจะบล็อกไปเลยนี่หว่า เรซิลัม โอเค ตามนี้นะ ดี เอ็น เอ หนึ่งร้อยห้าสิบ คิวเลม เรซิลัม ดี เอ็น เอ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็บวกมาด้วยไว้ จัดไป เนี่ยเรียบร้อย อือ Black and White นะครับ เนี่ยก็เหลือแค่ทำ master อย่างเดียวนะครับ ก็สมบูรณ์แล้ว ในส่วนของอาวุธเนาะเดี๋ยวเราก็ซื้อเก็บไว้แล้วกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาคำนวณกันถ้าที่ผมคำนวณเมื่อวานก็คืออะไรตัวละสามร้อยยี่สิบป่ะถ้าจำไม่ผิดนะเป็นอาวุธบวกเจ็ดหรือบวกแปดนี่แหละนะครับ อย่างถ้าเราซื้อบวกสามใช่ไหม บวกสามสองอันก็เป็นบวกสี่ถูกไหมครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นบวกสี่ใช่ไหมถ้าซื้ออีกสองอัน ก็จะเป็นบวกห้าถูกไหมครับ ถ้าซื้ออีกสี่อันก็จะเป็นบวกหก หนึ่ง สอง สาม สี่ถูกไหมครับ อ่า ถ้าซื้อสิบหกอันก็จะเป็นบวกเจ็ดใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดถูกไหมครับประมาณนี้เนาะ ซื้อไปก่อนอย่างละสิบหกแล้วกัน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วเราก็ไปรวมไว้ก่อนนะครับอันดับแรกไปที่อุปกรณ์นะ อันนี้คือทำให้ดูตั้งแต่แรกเลยนะครับ ไหนเอ่ยอาวุธมัน เดี๋ยวเราจะรวมมันขึ้นมานะครับอย่างเงี้ย รวมอัตโนมัติ ใช้แปดได้ครับ หนึ่งบวกสี่ กดสะสมดีกว่า ได้เป็นอาวุธบวกเจ็ดนะครับ บวกเจ็ดก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้น่าเกลียดอะไร อ่ะมันคือไอเทมชิ้นไหนวะเนี่ยผมก็ลืมดูเลย ต้องดูที่มันเขียนว่าบวกได้ครับนี่ไง บวกเจ็ดทั้งคู่นะก็จะเป็นอาวุธบวกเจ็ดทั้งคู่ ก็เดี๋ยวเราทำบวกแปดไปเลยก็ได้ครับ ซื้อไปอีกสิบหกนะเป็นสามสิบสอง อันนี้ก็เหมือนกันนะ อ่ะเหลือหนังสือแค่ห้าสิบหกนะฮะก็ ไปตีบวกนะครับให้ได้ อ่ะได้บวกแปดมาแล้ว ทองไม่พอไม่ใช่ปัญหา ทองไม่พอไม่ใช่ปัญหาครับ อ่ะมาเราก็รวมให้จบนะครับไหนๆก็ มาถึงขนาดนี้แล้ว อ่ะโอเคได้บวกแปดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสองชิ้นก็รอใส่ตอนเป็น master นั่นเอง ก็เงื่อนไขสุดท้ายนะครับก็คือไปที่ master เนาะ แล้วเราก็เลือกโปเกมอนออกมาอย่างนี้ครับ ทั้ง Black ทั้ง White นะครับก็ไปทำ เลเวล นะครับ เลเวลรวมเลเวลโปเกมอนคอสนิต เลเวลบวกนะครับ แล้วก็ร่างแฟลตก็ครบละเรียบร้อย รวมถึงไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้อ่ะก็จบขั้นตอนนะครับของการทำ Black White Kyurem นะครับ ก็มายืนรวมกัน นะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมไปเลยนะครับ เหลือแค่ทำ master เท่านั้นก็จบละ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนต่อไปก็คือ รอเหรียญแฟตนะครับ ให้ครบนะฮะ โอเคครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคลิปหน้านะครับผม See you again.